เสร็จยัง เสร็จยังครับ มาวินเสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
สวยไหม เสร็จยังครับ
แล้ว พี่บอกไม่เสร็จ
สวยไหมของน้องอ่ะระบายอ่ะ
สวย
แม่บอกว่าอย่าระบายออกนอกเส้นไงครับ แล้วไปไหนอ่ะ
ชอบลูกโอ้ย
หนูเมื่อยแล้วเหรอ
ใช่ไหม
ไหน ปลาอะไร
ปลาทูนึ่ง
อืม